จุดนี้นะครับ นี่ครับ ตรงอ่างมาชัน ที่ว่าเกาหลีเอาศพมาทิ้ง นี่ ให้บริเวณแถวๆนี้นะครับ ผมไม่รู้ แต่อ่างมันอยู่ข้างในนู่นนะครับ อ่าง อันนี้มันเป็นขอบข้างนอกเนี่ย ที่ผมก็มาเก็บเห็ดแถวนี้ โซนนี้มานี่ แต่เส้นนี้มันรถสามารถไปได้นะครับ ทะลุออกโน่นขึ้นอ่างวังประชันได้นะครับ เนี่ย ถ้าคนพื้นที่หรือคนเคยมา ก่อนผมก็ไม่รู้มันจะขึ้นไปนู่นได้ ถ้าว่ารถใหญ่ไปได้ไหม ก็ไปได้ครับผม ผมเห็นร่องรอยรถใหญ่ไปได้อยู่ ข้างใน แล้วมีการไปจุด เกี่ยวกับสายไฟเกี่ยวอะไรสักอย่าง มีข้างใน มันมีอยู่ข้างในครับผม มี แล้วมีรถวิบากวิ่งกันแถวนี้ มี ในจุดนี้ครับ นี่ <laughs> อ้าว <laughs> นอนอีกแล้วครับผม อีเรียบร้อยอีกแล้วเฮ้ย หาเห็ดทุกทีเด้อ เขาเจ้าตายอยู่นี่เด้อ เขาเจ้าตายอยู่นี่นี่ บ่เสียเด้อ น่าเด่น เด้อ ของแท้นะ บ่ได้มารบกวนกันเด้อครับ มื้อนี้มาสิมาเก็บเห็ดเด้อครับ มาเก็บเห็ดให้เบิ่ง แต่มาแต่ก่อนก็บ่แปลนขนาดนี้แถวนี้ จะเป็นช่องน้อยๆ เพราะคนย่าง แต่ส่วนมากอยู่จุดพุ้นครับ รถกระบะ จุดนี้ แต่จุดนี้ก็แปลว่าคนมาบ่อย เที่ยวบ่อย เที่ยวไปนี่ ไปนี่ ไปเรื่อยๆ ทะลุขวา ทะลุซ้าย ได้หมดครับ ถ้ารถมอไซค์ อันนี้เคยมาเก็บเห็ดอยู่ ส่วนมันก็ปกติ แต่ว่าบ่มีคนเลยเนาะ แปลกว่าบ่มีคนมาตกปลาเลย ปลาหลายนะครับเด้อ ปลาหลายเนี่ย ปลาหลายอยู่ดิ <laughs> ไม่รู้ว่าหลาย เอาเบิ่ง ช้าๆ ครับเนี่ย ครึ่งสายปุ๊บ ลงมานี่ ปั๊บ บ่ ถอยเลยนะ มันก็ถอยยากแล้วพี่น้องเนาะ ดูเนี่ยตัวมันก็กลิ้งง่ายๆ เท่านั้นแหละเนาะ ศพเนาะ ข้างในตุ่มเลยแล้ว มันลาดล่าไว้แล้ว อ่านเกมไว้เบิดแล้ว แน่นอน แม่นไปทิ้งฝั่งพุ้นก็ได้ ทิ้งฝั่งนี้ก็ได้ เออ ถ้าคนรู้จักดีๆ เออ แน่นอน แน่นอน แค่มีฝั่งพุ้นนะครับ คูเคียนเดี๋ยวออกมา สามารถทะลุไปเลยครับ เนี่ย ตัวนี้ เพราะตัวนี้เขาเฮ็ดฝั่งพุ้น ถ้าเปรียบเทียบกัน ประมาณ 800 เมตรบ่ นับประมาณเลย เนี่ย จากฝั่งที่มองไปนี่ครับ ทะลุไปนี่ มันจะมีเส้นทางนะครับ ข้างล่าง แล้วก็ข้างบนก็เป็นไอ้คูเคียน เพราะเขาเจ้าเฮ็ดสะอาดหมดแล้ว อ่ะ โอเคนะครับเนาะ มาเยี่ยมมาชมมาเล่น มาเก็บเห็ด นี่หยังนะครับ